เรียนคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพรชัยบุญยืน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาร้อม ปริมาณงานที่รับผิดชอบ โรงเรียนชุมชนบ้านพระยืน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน โรงเรียนบ้านนาร้อม นักเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากร สาม คน ผลงานของสถานศึกษาในรอบ หก เดือน รางวัลผลการพิจารณาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลผลงานครูและนักเรียน นางพิมลรัตน์หานพยอม ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประเภทครูระดับดีเยี่ยม ได้รับการคัดเลือกให้ส่งผลงานเข้าประกวด ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สอง นักเรียนผ่านการทดสอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดขอนแก่น สาม นักเรียนมีผลการทดสอบแห่งชาติ โอเน็ต รายวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาและสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษจากผู้บังคับบัญชา ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารวงเงิน การเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ ด้านครู การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้การบริหารจัดการศึกษา สู่องค์กรคุณภาพ มาตรฐานสากล ภายใต้ชื่อว่า ซี พี วาย Model ซึ่งจากการดำเนินกิจกรรม ตามข้อตกลงได้ผลดังนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการในการประเมินผลงานทุกท่าน ขอขอบคุณครับ